มันอยู่เอ้ยแบ็คมีข้างหลังอะ มึงตายก่อน บอกให้แล้วหายสายไปตี
ลูกตีไหม
เออกูตีไว้อยู่
กำลังไป
ได้หนึ่ง
ได้นะ
มามามา
ตีมันโคตรเยอะ
มายังมายัง
เยอะเยอะเยอะ
คีบกูหมดแล้วแต่คีบมันโคตรเยอะเลยอะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ้โหเฮียคีบเพียบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แค่ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Keeper of the Forest ทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะฮะเล่นเป็นเลนบนนะ ก็คือไม่ได้ฟาร์มป่านั่นแหละนะ คีบเยอะจัดเลยข้างบน มันจะเอามึงต่อมันจะตันมึง ระวังมึงระวัง ไม่ได้มึงตายนะ
เออ
คีบมันเยอะจัดจัด
คีบไม่โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
ด็อกไปบนด็อกไปบนแยกล่างแยกล่าง
ด็อกมาด้วยวะหกปะวะโอเคด็อกหกด้วย
ศัตรูหายไป
มึงแช่ไว้
เราต้องเคลียร์คีบให้หมดก่อนอะ คีบจะตีเราตายมึงรีบรีบ auto ไปเลย วอล์กให้ เหี้ยป้อมแตกกันอะ ดีนายแล้วป่ะวะ ถอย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 
อีพี่อะไรไม่รู้ไอสัตว์เยอะแยะ
มันจะเอามันจะเอาอีกแล้วมันจะเอาอีกแล้ว
คนรอแป๊บนึงกำลังวิ่ง
มีเกี่ยวไหม
มีมี
ตายก่อนป่ะวะ ไปได้เสกลูกไว้ก่อน อ่า สวย แวบไปเล่นล่างแล้วนะป้อมบนเราแหกไปเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยป้อมแตกไปเลยอะ แม่งมาเป็นกองทัพเลยไอสัตว์
บวกกันอีกแล้ว ด็อกตัวจริงนี่หว่า
เจ็บเลย
มาตาย เฮ้ยโดนนะนะโอ้ไม่โดน นี่ผมเน้นหนึ่งมาผมได้แบบตึงนานๆหน่อย ต้นเกมตึงมันดีดิ ก็ skill ไอ้ Keeper นะต้องบอกว่าผมว่าอ่าเป็นคนไม่ได้เล่น Keeper อยู่แล้วนะแต่พอรู้ skill อยู่ skill หนึ่งเนี่ยพอเรา walk ไอ้กดใช้มันจะ walk นะถ้าเราอยู่ใกล้ๆต้นไม้อ่า แล้วก็หลังจากเราที่เราโผล่จาก wind walk การตีครั้งแรกอ่ะจะติดติดตึงอ่ะไม่ได้ติด stun นะแค่ติดตึง skill สองก็เสกลูกนั่นแหละนะอย่างที่รู้กันเสกจากต้นไม้มาเป็นลูก ส่วนคิวสาม passive เวลาเราอยู่ใกล้ต้นไม้เนี่ย เราจะตีเร็ว
กำลังไปช่วยแล้ว
มีหวานแล้ววะ มีที่มันปากหวานแล้ว นี่ก็ตาย มีหวาด
ระวัง
ออฟอาร์มบน
ข้างล่างมันมีหวาดตัวหนึ่ง
มาตรงไหน
ตรงนี้
ระวัง
Invisibility.
กูอยากอ้อมหลังอะ งูเต็มเลยวะ โอ้โหชุดใหญ่เลยวะ
อันตีเลยเหรอวะ
มันไส้วะแค้น
ต่อล่างใครวะ
อันติก็มันจะเป็นรูทนะคนก็คือจะตึงหมู่นะ โอ้โดนหอกด้วย
ตายเถอะ
โอ้ยเอามาเน้นสองป่าวะเนี่ยเจ็บเจ็บเยอะ
แป๊บนึงซื้อบิงซื้อบิงแป๊บนึงได้ เดี๋ยวได้
เฮ้ยไอ้นี่มันจะอันติแล้วเนี่ย รอดกันไหม กูไม่รอดว่ะอ๋อมันติด้วยว่ะ เอ้ยลูกกูวิ่งไม่ทัน
ไอ้ฝนรถล้าเหรอ
เออแม่งสลิเทอร์แล้วก็ไอ้เหี้ยน้ำกรดไอ้นั่นอะ
ไอ้เตี้ยอีกอะโอ้โห
ระวัง
เออพี่เตี้ยๆอีก ลูกมันเยอะจังวะ งูมันอะ ขนาดเอาดอน โอ้ดูดูน้ำกรดดิดูเลือดไหลดิ ต้อง บี เค บี ด้วย
見て見て、悪いやつだ。
น็อกเตอร์อยู่กับแบ็กมิด
危なかった、危なかった。
เข้าปะทะตรงนี้
見て見て、悪いやつだ。
ถ้าเราเดินอยู่กับลูกเนี่ยมันจะนับว่าลูกเราเป็นต้นไม้แล้วกัน เราก็จะวอล์ก นี่มีแต่ตัวปลอม
頑張って。
หมดละ เฮ้ยด็อกพุ่งมา
ดีนะดีนะดีนะ
ไม่ทันวะหมดก่อน
หมด
見て見て、
หมดสต็อกหมดก๊อก
悪いやつだ。
เย็ดแม่ซ้อนกันดีนะไอ้สัตว์เอ้ย
อย่าเห็นจาก skill งั้นกูเอลเดอร์ บี เค บี เลยดีไหมเนี่ย
กูทำดีกว่านนท์
อะไรอะโคเด็กอะ
เออ
จะติดพิษตายหาเลยเกมนี้
เอาเกรดก่อน ต้องเกรดก่อน
คือถ้ามึงเล่นแบบเอลเดอร์จอกอ
ต้องออก
บี เค บี มันก็ยืนสู้ไปเลยไง นี่มันจะติดพิษตายเกมนี้ ด้อนกันเวท
มาโดนตีกูโดนกูตีแรงมาก
ออฟอาร์มฟรีอยู่เกมนี้
โอ้โหเหี้ยรู้มาก ถอยได้ไหมเพื่อนเข้าไม่ได้เยอะ
โทษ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 ไอ้เหี้ย
ว่ามันน่าจะมีหวานแล้ว
ขี้ทีเดียวนะ
มันมีแค่การเวท
มีอันติใช่ไหมมึงอะ
มีมี ลิเทอร์มันปักหวาดฟ้าแล้วเฮีย
สอนเยอะสอนเยอะถอยเลยถอยเลยถอยเลย ด็อกด็อกจะพุ่งมาเปิดถอยเลยเยอะเยอะ
มึงมีวอล์กต่อปะนะ
มีมีมี
มีอันติมีอันติอะ
ห้าตัวห้าตัวดันเลยห้าตัว
ไม่ห้าละสี่
กลับไปหนึ่งเหลือสี่
ไม่ตาย
ダブルキル。見て見て、
ไปอยู่กลางกี่ตัวสองตัว
悪いやつだ。
นมโดนงูยิงได้เลยนะ
เออหมดละ
ระวังด็อกนะเดินกลับอ่ะ
โดนพี่ตีอะไรต้องวิ่งหาเพื่อนอะ
มันมาแล้วป่ะด็อกกับไอ้นั่นอะ
วิ่งหาคนตี
ทางนี้มีหวาดขวา
เฮ้ย เจ็บมาก เออ
ไอ้น้ำไอ้นี่มันก็เจ็บมากเหมือนกันน้ำกรดมัน
วอล์กตีอีกทีได้ไหมต้นไม้วอล์กแล้วล็อก
มันหมดอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยู่ระยะต้นไม้
มันเยอะมากอะ
เสกลูกมาช่วย
โอ้โหโดนคีบอีก
ลูกดึงโดนลูก
ลูกบังอีกไอ้เหี้ย ยังมีจะตันจะไฟมึง ไอสัตว์วอล์กทันไหมเนี่ยไม่ทันโอ้โหดัดมาพร้อม เฮ้ยโอ้โหทีเดียว
ระวัง ระวัง
危なかった。危なかった。
เวลสิบห้าออฟอาร์มนะกูติ๊กออฟอาร์มแล้วบอกสิบห้า
เดี๋ยวมันก็คิดว่าสิบห้าคอนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เวลสิบห้าเลยว่ะ
ดึงเด้อโอ้โห
กัดไม่ทัน
พิษมันแรงเว้ยมาหาบาเลียหาบีคีบีกัน โดนพิษตายหากันหมด
กระดาษมันเท่าไหร่เนี่ย
เอเดอร์แปดร้อย ดอนบาเลีย นี่มันอยู่นี่เลือดน้อยแล้วเฮ้ยมานาไม่มี
กำลังไปช่วยแล้ว
solo queue
あたしはなんにも見なかったよ。
มีซ้อนอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยมันจะเล่นผม
เดี๋ยวผมรอซ้อน
ไม่มันมีแบ็กมิดข้างหลังอะ
ใช่ใช่
มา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 ผมมาด้วยผมมาด้วย
สัตว์
กำลังไป
เจอก่อน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
บนมีดอนแบ็กมิดนะ เอาแบ็กมิดดีกว่าป่ะแบ็กมิดเนี่ย
มีด็อก มีด็อกด้วยนะ
มันดัดกูละ ด็อกอยู่กลางอะ
โดนโดนโดน
มีอะไรหยุดให้หน่อยเออ
มาหันทางไหนวะเนี่ย
Illusion.
กูกลับเลยติดพิษ คลิปล่างเป็นรอย ระวังด็อกนะด็อกกำลังกลับบ้านเดี๋ยวมันว้าไปแน่ มึงเอลเดอร์ บี ที บี ไปเลยเอลเดอร์จอกเกาะก่อนจอกเกาะเวลหนึ่งแล้ว บี ที บี ไปเลย แล้วก็จะบิงจะวอล์กก็ว่ากัน
เดี๋ยวนี้ เอฟ เอ เขาเอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะกูเล่น
ก็เป็ด
เขาเป็ดเขาเล่นอันเนี้ยเหรอเจาะเกาะ
เอลเดอร์เออ ไม่มันก็มันคุ้มอะเกมเนี้ย ดอนไม่ทำมันนะด้วยดอนทันแต่กันเวท มึงวอล์กตีหรือว่าตีสกิลสามขี้ทีนึงก็ จกอยู่แหละ มึงเกี่ยวหัวได้แบบเกี่ยวหัวให้มันหันหน้า
ถ้าเป็ดฟาร์มกองนี้ก็ได้นะ สองสแต็กจะฟาร์มพิมพ์ก่อนก็ได้
ฟาร์มปะถ้าฟาร์มกูจะเอาเวลด้วย
มึงความอ๋อ
มาเด็มาเด
ดันคลิปเลย จะด็อก
เอามาดอนอยู่กลางนะ น่าจะมีตัวซ้อนด้วยฟาร์ม
จะได้แบ็คละ อืมไอ้เหี้ยมาไฮเปอร์
สองด็อกพุ่งมา
แม็กมีมันบิงนะ
วอล์กกี่วิ
อะไรมาถึง skill กูนะ
เออ
อีกห้าวิ มันไม่มีอะไรให้ตีสัตว์มึงไปส่องใส่มัน ถ้าไม่มีตัวอะไรให้ตีมึงต้องหนึ่งก่อน
โอ้โหเหี้ย จุก
กูกลัวมันหวานแล้ว
บนงูเต็มเลยเหี้ย
เอออย่าขึ้นไปนะเนี่ยบนเนี่ยอย่าขึ้นไป
ถอยไป
อย่าขึ้นไปเลยค่ะ
นั่นกูอยากได้วอล์กว่ะ
มึงอยู่ไหน อ้าวไอ้เหี้ยฟอกฟอกก่อนอีก
อื้อหือเฉียดนิดเดียว
กลัวว่ามันจะหวาดกลางป่าแล้ว
วอล์กพี่หน่อย เฮ้ยมีวอร์ดนั่นน่ะ
มีหวาดแล้ว
เราแป๊บนึงกันเวทกูกำลังมาส่ง
ตายเฮ้ยไปมาเสียบสวย เหี้ยเจ็บว่ะ
กดกันเวทแล้วกดกันเวทแล้ว
โอเคโอเคโอเคผมเกือบกด อาร์ แล้วไปรีกันคอรีกันคอยังไม่ได้อันติ
มีมานานเล่นแล้วอะ
คือเวลาที่ผมแต่ทุกคนสงสัยทำไมถึงอ่าเสกลูกก่อนอันตินะมันจะเพิ่มระยะอันตินะทุกคน
เอาลูกเดินไป
เหมือนเราเสกลูกแล้วลูกเดินไปสมมติอันติเรามันก็มีแค่เนี่ยรอบๆเราถ้าสมมติผมเสกลูกแล้วแบบลูกอยู่ไกลๆอ่ะมันจะโดนอันติด้วย ก็เลยแบบอยากเสกลูกก่อนเพราะไม่งั้นเราไม่ถึงไง
ทำดีหำบิงมาสแต็กคีปไอ้เหี้ย
ยังมา
เออ เอ้ยเหี้ยคีปไม่เกิด
คนฟาร์มปะเฮ้ยคนปักหวาดบล็อกไว้ ได้แล้ว บี คิว บี มันจะเอาบนนะ
นอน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 มาวอล์กหน่อย
กูสามสิบวิ
กู
ยังว้าไม่ได้นะสามสิบวิยื้อไปก่อน
นอนนอนเอาลูกไปหน่อยทางเนี้ย
ระวัง
อ่ะ
กูจะข้ามไปฝาก เออ
กูคลิกตามมึงไว้
กูมีวาร์ปอยู่
เดี๋ยวมึงต้องไปเล่นปล่อยกูดันสิบสิบวิวาร์ปได้นะ ป้อมก่อน
ระวังไม่มี ดี
เฮ้ยมันดึงโดนกันแล้วตรงกลาง
Double damage.
เออ
ข้างหลังฟรีอยู่นะ
เฮียกระดาษฟ้าปะเนี่ยไม่มีโอเค
ยัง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  ผมมาดัดมา
โอ้ไอ้เหี้ยทำไมมันเห็นนะ
มันเปิดดัด
ไม่มันดัดมันแค่วิเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดัดแล้วก็ skill เลย กูจะซัดแต่ไอ้เฮียออฟอาร์ม
เหี้ย เออเดี๋ยวกูไปตีให้เหี้ยออฟอาร์มอ่ะ
กูจะสวยไป มึงเกี่ยวหัวแค่พอแล้วเกี่ยวหัวให้มันตีคนอื่นให้มันยิงคนอื่น
เพื่อนเหรอ
ตอนทำสะท้อนวะ ให้มันฟาร์มต่อป่ะวะ
ไปขอบคุณเข้าไป
เจอกูแต่เจอตัวกูเล่นตัวแปลกๆอะไร
ไม่
เขาจะดีใจไหมนะที่ได้เจอกู
อืมเขามัวแต่พิมพ์ไอ้ที่
หาคอนตันก่อน
ไอ้สัตว์ไม่งมีวอร์ดข้างบน
มึงระวังนะระวังนะ
ไม่ดึงไอ้เตี้ยวะ
สามสิบวินะวาร์ปได้ ด็อกมือโยน
กูหาไอ้นี่ก่อน บี เค บี มีได้กด เอ ยิงเลย
เออ พยายามเกี่ยวหัวปลาเป็ดอะมึงอะ เอ้ยเกี่ยวหัวปลาเป็ดที่เกี่ยวหัวออฟอาร์มให้มันยิงคนอื่นอะ ถ้ามันกดอันติอยู่ด้วยนะซอยยับ เดี๋ยวมันก็คงได้ลาฟ้าจากเพื่อนมัน ต้องเขาอยากลองกับกูไง อ๋อมันมีสลิเทอร์ไอ้เหี้ย
กำลังไป เพื่อนมัน
พี เค บี แล้วกู
ถอยออกก่อน
ต้องถอยปะ
ได้แล้ว บี เค บี
กลางโดน
ระวัง
มนู
กูตีสู้มันเอง
อ๋อได้บัฟได้บัฟแบ็กสมิธด้วย เอ้ยเพื่อนกูบี
หลุดเดียวว่ะ
เคบี แล้ว
หลุดเดียวว่ะ
ไม่น่าเดียวนะ
กูจะสู้มันกูต้อง บี เค บี สู้อ่ะกันเฮียเตี้ยกันในพวกเฮีย
แต่กูว่าก็ยังสู้ยากอยู่มัน skill สองลบกรอบมึงอะ โซโล่ไม่น่าได้ต้องเอาเพื่อนมาด้วย
กูต้องมีวอล์กอ่ะจะโซโล่มันได้
ไอ้เหี้ยวอล์กมึงจะ walk เข้าไปได้เหรอหวาดพึบพับขนาดนั้น
ไม่ก็เครื่องบิน
ถ้าเล่นบี เค บี เล่นบิงนี่หว่า
บินเออ
บิงไม่เกี่ยวหัวสมมติมันโดนตัดหนูหรือว่าอะไรแล้วเอ้ยนี่มันอยู่เนี่ย มันมีดัตอะเด
ระวัง
โอ้วิ่งแล้ว
頑張って。
I bet you're starting to like it. You and I are gonna be real good friends.
ทันไหมวะเนี่ย เอ้ยทันทันทัน เอาด็อกมาเอาด็อกก็ได้ ก็เหมือนมันจะเอาล่างปะ ไม่ก็เอาของ อี เค บี ยี่สิบวิ ไปลูกพ่อมึงวิ่งเร็วๆดิ ไปเช็คไปเช็คไปเช็ค อ๋ออยู่กลางว่ะเชี่ยมีแยกล่างว่ะ
แยกร่างด้วย
มันมีแยกล่างว่ะ
มีคนปลดนูให้กูได้ปะ
กูปลดไม่ได้อะ ตีตึงให้ได้แต่ปลดหนูไม่ได้
โนมีตีปะ
มีมีกูไม่ได้กด
Illusion.
สวยอยู่ อ่ะติดกูอีก
ตี
เฮ้ยสวย
โอ้โหวิ่งเร็วชิบหาย
お友達がやばいぞ。髪を見よう。
อัพเจาะให้เต็มไป แล้วก็อัพเจาะเกาะให้เต็มไป
เห็นไหม
เอ้ยจะโหวตคอนซีดอย่างนี้ไม่ได้
เออถ้ามึงอันติให้กูก่อนได้เว้ยนนท์ถ้ามันแยกร่างแล้วอันติอ่ะ มึงอันติทีหลังแยกร่าง
แต่มันมันจะแยกล่างตอนกูอันตินี่แหละ
ใช่ ยังไงก็ต้องมีรีเฟกของมัน
มีต้นไม้ กูทำเดมอนิก
あら、いいじゃない。あら、いいじゃない。
ขอแยกย้ายก่อนเนี่ยไปดักด็อก
การให้ก่อนให้ก่อนได้ไหม
มีหนูนะมีหนู
แม่งว่า
เออไม่ทันมานาไม่พอนะ
โอ้ไม่มีมานาวอ่ะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
โทษครับ
ไอ้สัตว์นึกหอตันกูอีก กลับก่อนนะ
กูกลับมานำ
ผมออกอะไรช่วยได้บ้างอ่ะ
Invisibility.
กลับก่อนกลับก่อนปลดอาวุธก็ได้ปะ
ไอของไอของ
ขึ้นเสกก็ได้นะ
แล้วก็หา
ที่มันดิสนูได้อะ
แล้วก็หาแท็บเล็ตมาตัดนูแล้วก็ค่อยปลดอาวุธ
ดิสดูให้ได้กูข้ามได้ easy เลย ถ้ามันไม่มีนูหรือไม่ก็หยุดให้กูก่อนอ่ะกูบิงไป
ตัวอะไร
สองตัดได้
เริ่มตีแล้วนะของเรา
ได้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 กำลังไป ลองสุ่มลองสุ่มดึงออกมาได้ไหม
ดึงออกมาได้ไหม
ดึงมาให้โดนมามาดึงมาดึงถึงปะ
ดึงมาให้โดนมา
เอ้ยได้แบ็คมิดอยู่อ้าวก็ดี
ตัวนี้ก็ได้
เอ้ยเสียบสองด้วยบอล
ปลดโนนปลดโนนเลย
ตัวไหนวะตัวกลาง
เกิดมาปลดเกิดมาปลดโนนไหนปลดได้ปลดได้ปลดได้กูปลดเองได้
กูมีคอนตันอยู่กูตบให้อยู่เออตาย
ดีดามแล้วโอเค
เอ้ยสวย กลางเอ้ยล่างเอาล่างล่างล่าง ได้เดมอนิกแล้ว
ขอขอคิดไว้ไหม ไม่ทันละ
กูเฮดไป
กูจะโดนเลือด
นนท์เป็นไงบ้างครับตอนนี้โมเมนตัมพอลงคลิปได้ไหม
เอาลงอยู่แล้ว คือเขาขอตัวนี้พอดีก็เลยมาเล่นตัวนี้นี่แหละ
อ๋อ
ปกติไม่ค่อยเล่นหรอกตัวแบบเนี้ย มาลูกแทงฮะ เดมอนิกกำลังมา มาละ
เจ็ดวิมี
มี วี เค บี อยู่ ซื้อเกิดเอามาซื้อเกิดเอามาซื้อเกิด
เรามีอันติปะ
ยังไม่มีห้าสิบวิอันติได้ แต่มี บี เค บี อ่ะ
ทำเลผมกำลังมาส่ง
神殺し。
ตายเลย
เล่นช้าช้าช้า
ตาย ดอนก็ดอกไอ้สัส
หันหน้า ขวาหนึ่ง มึงเจาะเกาะกูลบเกาะ
ตัดได้ปะตัดได้ปะตัดได้
ได้นะ
ไกลแล้ววะไกลแล้วป้อมล่างก็ได้
มันไปไหนไม่รู้ละ
เอ้ยกูกูอยู่บอลกูอยู่ เกี่ยวสองก็ได้ ตีคีปอยู่เฮียไม่ทันปะวะเออ
殺しまくれ。
เล่นเล่นล่างอยู่ เอ้ยมีอันติแล้ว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 
เฮียเดินมาให้กูติด
ตัวจริงวะ
神を見よう。
ไม่รู้ไอ้เฮียเดี๋ยวก็รู้แหละ นั่น
暴走が止められない。ダブルキル。
ตาย ป้อมป้อม
เกือบตาย
ไปกดยาไปกดยาไปกดยาสามร้อย
あら、いいじゃない。
กดนูเฮียด็อกได้กูบิงเข้าไปสอง
あら、いいじゃない。
ต้องเอาบน ต้องเอาบนปะ เอาเคียดึงโดน เพื่อนกูตันอะไรวะเนี่ย ไปบนเลยผมกดยาวนะ มานาหมด เธอทาฟ้านะ
ตอน
เฮ้ยมีการโหวตคอนซีด สวย โอ้แล้วกูไม่มี บี เค บี ด้วย
โอ้ บี เค บี
เอ้ยเพิ่งมีบาเรีย เฮียต้องไปตีขี้ดูดเลือด
危なかった。
สามสิบวิวะมีอันติ ให้ระบบมันสุ่มดึงเรื่อยๆ กูต้องพังป่าตรงนี้ปะ อะ
อืมโอเค
มันเป็นตัวหน้าเฮีย
เอาออกไม่ได้ตีคีบเอา
ไม่มีอันติ
ป้อมตีกู เลือดกูยิ่งยังไม่มี
มีแล้วจะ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 มีแล้ว
ไม่ผมนึกว่าเจอตัวมันจะเอาได้
น้ำตาลติด สวย
ダブルキル。
กูตบอย่างเดียวอะ
トリプルキル。やるじゃん。
เฮ้ย
百発百中。
วอลคิวรี่กูสี่ตัวเลย
ตายกู
いいじゃない。
เป็นที่อะไรติดอันติไอ้นั่น
ไอ้สัตว์
เอ้ยเพื่อนให้ดาฟ้าดาฟ้าทำอะไรแล้วกูลืม อ๋อดาฟ้า skill สามทุกคนอ่าต้นไม้จะเป็นเปล่งแสงแล้วเวลาเรา ทำอะไรนะแบบ ulti แล้วจะมีลูกออกมาปะ
เอออันตีมีลูก
อ่า ulti จะมีลูกออกมา คือผมไม่ไอ้นี่จริงๆนะไม่แบบไม่ได้เล่นอะไรตัวนี้จริงๆนะ
危なかった。危なかった。
เอฟเฟกต์สวยว่ะคาถาฟ้าไอ้ Keeper skin นะดูมีอะไรหมุนๆรอบๆ
อืม
ชนะได้ว่ะ Keeper of the Forest Go อ่ะโอเคทุกคนเกมนี้มานี้ผมสำหรับ Keeper of the Forest นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กันจำด้วยเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ไปแล้วบายฮะ